ก็เดี๋ยวไปแจกของกันต่อครับพอดีเมื่อกี้คุณยายบอกว่ามีข้างในหมู่บ้านที่มีคนพิการอยู่ด้วย เลยกลับมาซื้อมาอีกรอบนึงครับ รอบนี้เอามา5กระสอบแล้วก็ปลากระป๋องอีก5แพ็คครับ แพ็คละ10กระป๋อง ก็เบากว่ารอบที่แล้วรอบที่แล้วคือหนักมาก เหนื่อยนะแต่รู้สึกดี เดี๋ยวอีกรอบนึงวันนี้พักแล้วไม่ไหววันนี้ร้อนมากแล้วก็ตรงไหนครับคุณยาย ตรงกระต๊อบตรงไหนครับ
ฮะ
ตรงกระต๊อบตรงไหนครับคุณยาย
ตรงกระต๊อบตรงนี้ เอาไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวเรียกเขามาเอา
อ๋อได้ครับ
แล้วก็คนนั้นก็เดี๋ยวก็เรียกเขามาเอาก็ได้เนาะ
อยู่ตรงไหนอะครับเดี๋ยวผมไปก็ได้ครับ
ตรงเข้าไปตรงในตรงร้านค้าแล้วก็เข้าไปถามร้านค้าเขาดู
อ๋อได้ครับงั้นเดี๋ยวอันนี้ผมฝากไว้ให้ตรงนี้นะครับ
จ้ะ แล้วยายคนนี้เขาก็ไม่มีอะไรนะเขามาเด็กแม่ให้เขาชุดเลย
ตรงไหนครับข้างในนี่เหรอครับ
เนี่ยตรงหน้าปลูกใหม่
อ๋อได้ครับได้เดี๋ยวผมเดินเอาเข้าไปให้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเอาวางไว้ให้ครับ
นี่ตรงนี้
ได้ครับ
บุญถึงทางแล้วมาแจกของแม่ตรงนี้
<laughs> ครับผม
เดี๋ยว เร็ว มานี่ เดี๋ยวไม่รู้เรื่องอะไรเลย
<laughs>
รู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่มีใครรู้หรอกครับ <laughs> มีผมมาแบบเงียบๆ
มาเยอะๆนี่แหละคน เนี่ยหลังนี่หลังนี้เขาทำ
<laughs> จะกัดผมไหม <laughs> นี่ครับเดี๋ยวอันนี้เอาให้ครับผม หนักหน่อยนะครับ
นี่
<laughs>
เอาไปให้ตรงนี้สักชุดมาของยายคนนี้เอาฝากกันเลยนะจ๊ะ ว่ามันอย่าเขียวว่าเอาไว้ให้แล้ว
อ๋อที่เมื่อกี้อันไหนครับ
เข้าไปตรงให้ยายคนนี้หน่อยนะจ๊ะสงสารแก
อ๋อคืออันนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ให้คนนี้
อ๋อแล้วอันนี้ครับ
อันนี้ให้หนู
อ๋อเหรอฮะ อ่ะ
แล้วก็ไปที่คนพิการหน่อยไหมคะ
อันนี้เอาไปให้ตรงไหนครับ
ตรงนี้เขาก็ เขาไม่มีไร่มีนาทำ ตรงนี้
ตรงนี้เหรอครับ
บ้านทำใหม่
ครับผม
นั่งเลย
สวัสดีครับเอาข้าวมาให้ครับ นี่ครับ ครับครับผม แล้วก็ไปตรงร้านค้าเลี้ยวขวาเข้าไปใช่ไหมครับ
ตรงนั้นละเข้าไปด้วยคนมีพิการอยู่นั่นแหละคนนึง
ครับผม
แล้วเดี๋ยวกี่ชุดคะ
เหลือ2ครับ
ไม่ไว้ให้ยายจุกมึงเหรอ เอาให้ไปเอาไปให้ไว้คนนี้แล้วก็เอาฝากยายไว้ก็ได้ถ้าตาสองคนนะแกผัวพี่เมียผัวไปได้เมียไปไม่ได้พี่แกมาบ่อยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวป้าเดี๋ยวยายเอาให้เขาก็ได้เนาะ
ได้ครับ
ฝากไว้ไม่เป็นไร
แล้วอีกชุดหนึ่งก็เอาไปให้ตรงข้างในใช่ไหมครับ
ตรงเข้าไปคนพิการน่ะ
เนี่ยผมตอน
ตรงร้านค้าน่ะ
ได้ครับผมระแวงตัวเนี้ย
เออหานี่ไป
ไปเอาเรื่องไป
อันนี้มันยุ่งมันยุ่ง
อุ้ย
ขอบคุณมาก
ครับผม
ใครจะเป็นกระดาษ แล้วก็เข้าไปตรงร้านค้า
ได้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมฝากยายไว้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวหัวจะทะเบียนเข้ามาจะไปให้เขา
ได้ครับ ครับผม
ตรงเลี้ยวไปร้านค้าเขานั่น
<laughs> ได้ครับ ตรงร้านค้า
ทำอะไรคะ
ขอโทษครับเมื่อกี้ยายเขาบอกว่าตรงไหนครับที่มีบ้านที่มีคนพิการ
อ๋อ
ตรงซอยข้างหน้านี้ใช่ไหมครับ
การแบบไหนอะ
ไม่ทราบครับเมื่อกี้ยายเขาบอกว่ามาตรงนี้เราจะมีบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับร้านค้าที่มีคนพิการอยู่
ไม่มีนะคนพิการอะ
เหรอครับ อ๋อ
ไม่กัด
<laughs> ก็ยืนตัวเก่งเลย
ไม่มีนะคนเต้ย แถวบ้านเรามีคนพิการไหม แถวบ้านเราอะมีคนพิการไหม
เมื่อกี้ยายเขาบอกให้ลองมาถามร้านค้า
คนที่อยู่ร้านค้าซอยโน้นเปล่าเข้าไป
อ๋อมีร้านค้าอีกซอยหนึ่งเหรอครับ
ซอยโน้น
อ๋อครับผม
เดินไม่ได้
ครับผม ซอยข้างหน้านี้เหรอพี่ร้านค้า
นู่นครับตรงไปครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไปนู่น
ตรงไปเยอะไหมครับพี่
ตามทางเลยครับแล้วก็ตรงเลี้ยวตรงไปนู่นเลยแล้วก็เลี้ยวขวาหน่อยไปเจอร้านค้าครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับพี่
แล้วนะจ๊ะ
หาไม่เจอครับยาย
เอาหาไม่เจอก็วางเอาไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวยายให้ก็ได้
เป็นเดี๋ยวเป็นร้านค้ามีสองร้านใช่ไหมครับ
ร้านค้าตรงนี้ร้านค้าใหญ่ๆเนี่ยแล้วบ้านเขาเข้าไป นิดนึงคนพิการอยู่นั่นแหละ
ข้างในหลัง
อยู่ข้างในน่ะ
จะนั่นลูกสาวเขาจะขายของ
อันที่ลูกสาวเขาเนี่ยหลังตรงเนี้ยเนี่ยร้านค้าตรงเนี้ย
อ๋อร้านค้ามันมีสองร้านใช่ไหมครับมีตรงนี้แล้วก็เลยไปอีก
ใช่นี่มันตรงนี้มัน
อ๋ออันแรกเลยใช่ไหมครับได้ครับ
แรกเลยค่ะ
ครับผม ชุบชุบชุบ ขอโทษครับ อ่า เมื่อกี้ยายเขาบอกว่าให้มาถามร้านค้าตรงซอยตรงนี้ใช่ไหมครับที่มีคนพิการ ที่เขาเดินไม่ได้หรืออะไรสักอย่าง
ทำไมนะครับ
พอดีเอาข้าวมาให้ครับ
ข้าว
ใช่ซอยนี้ไหม อ๋องั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมฝากไว้ที่ยายตรงนู้นก็ได้ครับผมไม่รู้ว่าหลังไหน หาไม่เจอครับยาย ใช่ร้านค้าแล้วข้างในเป็นบ้านไม้สองชั้นใช่ไหมครับ
ในบ้านร้านค้าตรงนี้ ฝากไว้ก็ได้แต่
<laughs> งั้น ผมฝากไว้ดีกว่าครับผมหาไม่เจอ
ยายก็ทำให้ต่อไป สาวเขาเดินมาแล้วยายไปเรียกเขาเอาไป
ได้ครับ งั้นผมฝากไว้อีกชุดหนึ่งนะครับ
โอ้ให้เจริญ
ครับผม
ขายยังไงให้เจริญเชื่อ
ขอบคุณมากครับ ครับผมสุขภาพแข็งแรงครับคุณยายไปแล้วครับสวัสดีครับ ก็คือ เมื่อกี้หาไม่เจอครับ เมื่อกี้พยายามหาแล้วหาไม่เจอจริงๆไม่รู้ว่าบ้านหลังไหน ก็เอาเป็นว่าฝากคุณยายไว้ให้ดีกว่า ก็ฝากคุณยายไว้2ชุดครับ ไว้ให้เมื่อกี้คุณยายบอก มีตามียายอีกคู่หนึ่งก็ชุดหนึ่งแล้วก็ ให้กับคนพิการอีกชุดหนึ่ง พอดีผมพยายามไปหาแล้วผมไม่ทราบจริงๆ คือเหนื่อยแล้ววันนี้ ไม่รู้จะไปตรงไหนต่อก็เอาฝากไว้ที่คุณยายให้เลยดีกว่า โอเคเดี๋ยวตอนนี้น่าจะกลับไป เก็บของไปกินข้าวที่เต็นท์แล้วตั้งแต่เช้านี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่จะบ่ายละ สุดยอดรู้สึกดีจริงๆ คือไอ้สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สิ่งใหม่อะไรที่ใครเขาไม่เคยทำนะก็มีคนเคยทำกันหมดแล้วแหละ แต่ ผมแค่อยากให้ครับแค่รู้สึกว่า บางทีคนที่เดือดร้อนกว่าเรายังมีเยอะเราก็แบ่งปันกันครับ มันอาจจะเป็นของเล็กๆน้อยๆครับอาจจะเป็นแค่ข้าวกับปลากระป๋อง แต่มันสามารถช่วยกับใครหลายคนได้เลยนะ ข้าว5 กิโลเนี่ยก็อยู่ได้เป็นเดือนอยู่แล้วก็ปลากระป๋องเนี่ย10 กระป๋องก็น่าจะอยู่ได้สักพักหนึ่งภารกิจต่อไปครับเดี๋ยวไปซื้อ โครงไก่ให้ น้องดีกว่าน้องหมา เมื่อคืนมันมาอยู่เป็นเพื่อนผมทั้งคืนเลย ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเดินวนไปวนมาละชิ้น เมื่อกี้เอาให้น้องตัวละชิ้นครบ3ตัว GoPro ไม่ save ไฟล์ให้ ไฟล์ error ตลอดเลยเนี่ย วันนี้ GoPro 9 error บ่อยมากเลยไม่รู้เป็นไร นี่นะครับเราอยู่แป๊บเดียว เรามีจานข้าวไว้ให้หมาแล้ว หลบก่อนได้ไหมจะเอาเติมให้ นี่ อาหารน้อง อาหารน้อง ไก่2 ชิ้นครับ เฮ้ยหลบก่อนจะเอาใส่จานให้ คือจะให้ ตอนแรกจะกินไส้แต่กินไม่ได้ขมจริงๆคุณลุงทำไส้แบบ ขมมากๆเลยแบบต้องให้น้อง กินไม่ไหวจริงๆขนาดใส่น้ำจิ้มแล้วนะ ถึงเวลาแล้ว มานี่แล้ว ถึงเวลาของเจ้าแล้ว กินไหม เรียบร้อยฮะ ส่องไฟให้ด้วยกลัวมองไม่เห็น คือเมื่อคืนน้องก็อยู่เฝ้าทั้งคืนเลยดูตัวผอมเชียว ไอ้เฝ้าไม่เท่าไหร่หรอกขยันเห่าเหลือเกิน แต่ก็ดีนะเมื่อคืนแบบยังมีเพื่อนอยู่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นๆ ตอนกลางวันก็มีอีกที่นี่มีอยู่ 4-5 ตัวครับถ้าใครมาก็ พกอาหารพวกอาหารเม็ดติดมาด้วยก็ดีนะน้องบางตัวก็ผอมมาก แต่ก็จริงๆแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มีอะไรให้แหละแต่ทีนี้บางที ในช่วงนี้คนไม่ค่อยมาเนาะก็ น้องก็อาจจะไม่ค่อยได้กินอาหารสักเท่าไหร่ ก็เจ้าหน้าที่ก็อาจจะดูแลไม่พอครับ เพราะว่าไอ้ตอนกลางวันที่ให้มันก็ยังแบบไม่พอแล้วก็กัดกันกัดแย่งอาหารกันอยู่บ้าง ดูความหิว เอ้ย ในจานอะในจานอิ่มแล้วเหรอ อ๋อ กินได้ไหมกินได้ไหม แงบสิแงบ อันนี้เป็นโครงไก่อ่อนนะครับคือเมื่อวานนี้ผมซื้อมาลองกินดูแล้วมันเคี้ยวได้ กระดูกก็เคี้ยวได้กระดูกมันกรอบมาก เพราะว่ามันเป็นไก่แบบตัวเล็กๆอยู่เลย อันนี้เขา แบะๆมาแล้วด้วยเอาไม้ทุบๆแบะๆออก ก็ไม่มีกระดูกแข็งครับหมากินได้ ชิ้นละ10 บาทเองซื้อตรงหน้าน้ำตกนะถ้าสมมติใครมาก็ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็กินได้นะ เมื่อวานนี้ผมก็ซื้อกินอิ่มไปมื้อนึงข้าวเหนียว10 บาทแล้วก็ไก่ตอนเย็น โอเคอยู่ แล้วก็ได้ตูดไก่ไม้20 บาทโอเคอิ่มสวยๆ40 บาทตอนเย็น อ่ะหมดแล้วเนี่ยในถ้วยอีกนิดนึง ไป จบ หมดแล้วนะ ไม่ต้องวนเวียนหน้าเต็นท์แล้วนะ อันนี้ผมอยู่ในเต็นท์นะครับผมอยากจะบอกว่าทุกคนครับ นอกเต็นท์ตอนนี้ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ มันเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม และใช่แล้วฮะพอเราเปิดไฟมาปั๊บ เราจะเจอ น้อง นั่งรอเรา จะกินข้าวมานั่งจ้องตาอย่างนี้แล้วจะกินได้ไหมเนี่ย ฮะ ถอยออกไปก่อนได้ไหมเล่าฮะจะกินข้าวเดี๋ยวเอาให้ <laughs> แหมมาตามติดทั้งวันเลยนะเราอะฮะ